วันนี้เรามาพบกับช่อง WaniChannel วันนี้เราจะมานำเสนอคำภาษาใต้ 5 คำ 5 ประโยคนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าเราจะแนะนำคำอะไรบ้างที่อยู่ในสวน คำแรกที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็คือ มีดกรีดยาง มีดกรีดยางภาษาใต้ก็คือ เบ็ดตัดยาง คำว่าเบ็ดตัดยางเนาะ นี่คือภาษาใต้ ใต้สตูล ต่อไปคำที่สองก็คือ ถ้าภาษากลางเนาะ เขาจะเรียกว่า กะลา กะลามะพร้าว ถ้าภาษาใต้ เขาจะเรียกว่า ผอก เขาเรียกผอกเนาะ ถ้าว่าออกกลางๆ ก็พก แต่นี่ไม่ใช่พก ก็เรียกผอก ภาษาใต้สตูลแท้ๆ โอเค คำต่อไปก็คือ ถัง ภาษาใต้ก็คือ เขาเรียกตีหมา ตีหมา มีเคียงเกาะด้วยนะนี่ ของแถม ตีหมา ไว้ใส่น้ำ ไว้เก็บยางเนาะ ก็มาดูคำต่อไปเลย คำที่สี่ อันนี้จะเป็นประโยคเนาะ เอามีดกรีดยาง เอามากรีดต้นยาง แต่ถ้าภาษาใต้เขาจะพูดว่า เบ็ดตัดยาง เอามาตัดยาง เขาไม่เรียกว่าไปกรีดยาง แต่เขาเรียกว่ามาตัดยาง โอเค คำสุดท้ายเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าจะเป็นคำว่าอะไร เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงต้นนี้แล้วค่ะ ก็คือต้นทุเรียนนะคะ ซึ่งต้นทุเรียนต้นนี้ก็คือเป็นต้นทุเรียนบ้านที่มีอายุหลายปีมากนะ ไม่ทราบเหมือนกันว่ากี่ปี แต่รู้ว่าหลายปีมากเลย ตั้งแต่สมัย จำความได้นะ ต้นนี้ก็ยังอยู่ที่นี่ ก็หลายปีนะ ตอนนี้ก็ 20 กว่าปีแล้วนะคะ ก็ต้นนี้ก็คือต้นทุเรียนบ้าน ถ้าภาษาใต้เขาจะเรียกว่าต้นเซียน ถ้าหากว่าเป็นลูกก็คือลูกเซียน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงเป็นลูกเซียน คำว่าลูก คนใต้จะเรียกโลก โลก แต่ถ้าคำว่าทุเรียน เขาจะเรียกว่า เขาไม่เรียกชื่อเต็มนะ เขาเรียกลูกเซียน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าโตมาก็เขาเรียกลูกเซียนไปเลยเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความเป็นมาอะไรยังไงก็โตมาก็เรียกลูกเซียนตลอด แต่บางพื้นที่นะ ที่ใต้เขาจะเรียกลูกเรียน แตกต่างกับที่นี่ ที่นี่เรียกลูกเซียน <laughs> ตอนนี้เราก็ บอกคำศัพท์ว่าประโยคของเราครบ5คำแล้ว แล้วก็ เรามีคำถามทิ้งท้ายไว้สักหน่อยนะคะก็คือ ก็อะไร อยู่แล้วอันตรายแล้วเราจะมาเฉลยในคลิปหน้าอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ